สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ ลำเพลิน Official ครับทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่
ขอนแก่น
ขอกอขอนแก่นนะครับผม วันนี้มีงานพิธีไหว้ครูคายอ้อนะครับ ซึ่งบอสโจก็ได้จัดขึ้นอยู่ที่
มอขอ
ขอนแก่นบ่แม่นนะบ่ขอน
มอขอมอขอนแก่นมหาลัยขอน
อยู่อยู่อยู่ริมหนองเอียงดอกเพิ่นจัดมื้อแลงบางทีเขาสิไป อันที่ตอนนี้เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่เพิ่นไลฟ์อยู่ไสบุบ่รู้จักคือกันนะครับผมแล้วก็สิไปร่วมงานนะครับผมก็สิไปเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชม ตอนนี้เราอยู่กับน้องฟิล์มนะครับฟิล์มณัฐพลคนเก่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ต้องปล่อยก็ได้โซเฟอร์บ่ต้องปล่อยมือก็ได้ถือว่าบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องแฟนคลับเอฟ
สวัสดีครับผม โอ้ โดนครับ
ซี บ่เห็นน้องฟิล์มในช่องฮ๊อดดี้ไว้ว่ามันสิสองปีกว่าแล้วติ
ไปบ่ฮอด
มันโดนโพดเนาะ
โดนเกินอ่ะ
อ่ะตั้งแต่ไปสังกัดอยู่ที่เสียงอีสานบ่ได้ไปบ่ได้ไปเสียงอีสานเกรียงไกรอีสานศิลป์เกรียงไกรอีสานศิลป์คนละคนอ่ะถือว่าเป็นไงผลตอบรับทางแฟนคลับ
บ่ คนละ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 
เอฟ ซี ทางผลเป็นไงพี่
โอ้ถือว่าก็ได้เอ่อ feedback มาถือว่าดีพอสมควรครับพี่น้องกับทั้งพี่น้องแฟนคลับ
โอ้โห
เอฟ ซี เพิ่นก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับของน้อง
ครับ
เอฟ ซี ของเกรียงไกรแล้วก็ทางพี่ๆศิลปิน
นี่ อ่า
ทีมผู้บริหารทุกๆคนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ครับ บ่ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โอเคครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยวขวารถคันนี้เพิ่นตีไฟเลี้ยวแล้ว
ระแวงระแวง
โอ้บ่แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีไฟผ่าหมากซื่อเราก็ไปเรื่อยๆก็แสดงว่าก็โอเคอยู่
โอเคอยู่ครับ
พอไปพอมาอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับผม
แฟนคลับหลายขึ้นบ่ซุมื้อนี้รู้สึกว่าหลายขึ้นรึน้อยลง
สำหรับฟิล์มถามว่าแฟนคลับหลายขึ้นบ่คิดว่าก็เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งครับเพราะว่า
อืม ในระดับหนึ่ง
ที่แรกก็เจ้าของก็มีแต่แฟนคลับฟิล์มแฟนคลับน้าจั่งซี้ที่เพิ่นก็เข้ามาติดตาม
ครับ ครับ
ผ่านโซเชียลต่างต่างไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
ก็พอไปไปอยู่เกรียงไกรจั่งซี้ก็มีแฟนคลับของของเกรียงไกรนำแล้วก็แฟนคลับข้องพี่พี่ศิลปินหลายหลายคนที่อยู่ในวงเกรียงไกรเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเรานำ
โอ ครับโอ้
ประมาณนี้ครับก็ดีใจครับดีใจ
ดีเลย บัดนี้ถ้าได้เพิ่นทันได้แจกบทบาทอิหยังไป
ยังครับ
ทันได้มีแม่นบ่โชว์เชออิหยังบ่ทันได้รู้
แม่น ยังทันละรู้ครับผม
ครับเพราะว่าบ่ทันได้เข้าบ้านพักเนาะตอนนี้เพิ่นนัดตั้งแต่
บ่บ่ครับ แดนเซอร์ครับ
อ๋อ
ก็ตามปกติคือแดนเซอร์ต้องเข้าก่อนหมอลำอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ปฐมนิเทศมื้อนี้ผมเห็นอยู่
แม่นครับ
บอสจีเทคบอสตั้มเพิ่นลงก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเค
ในระดับเป็นที่น่าพอใจ
พอใจพอสมควรครับสำหรับ
พอใจพอสมควร
ตัวฟิล์ม
ครับกะบ่ได้ตั้งเฮาคาดหวังบ่ว่าเฮาสิได้เป็นตัวนักแสดงอิหยังจั่งซี้แหม
ถ้าถามว่าคาดหวังบ่ บ่บ่ได้คาดหวังที่จะต้องมีมีโชว์ใหญ่โชว์เด่นบ่ได้คาดหวังที่จะต้องเป็นตัวแสดงตัวหลักอิหยังต่างๆมากมายครับพี่น้องแต่ถามว่าอยากเป็นบ่ก็อยากเป็นทุกคนก็ก็ต้องอยากมีความอยากเป็นอยู่แล้ว
อื ม อืม ครับ ครับ
อยากอยากมีความเจริญก้าวหน้าในแบบ
อ่าครับผม
อันนี้เจ้าของอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าคาดหวังบ่บ่บ่ได้คาดหวังครับเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ
ครับก็ถือว่าเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
แม่น
นี่ดีแล้วพี่น้องครับดีแล้วเพราะอย่างที่มันสิได้ง่ายถ้าตั้งกฎกฎเกณฑ์ให้เจ้าของขึ้นมาหลายๆมันก็สิอยู่ยากถ้าเกิดว่าคาดหวังหลายๆแล้วไปแล้วบ่ได้ดังหวังมันสิอยู่ยากในสภาวะความจิตใจเจ้าของความคิดเจ้าของนั่นล่ะพี่น้องครับก็คือเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือจั่งฟิล์มว่านั่นล่ะถูกต้องแล้วนะครับผมความเหมาะสมผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิเบิ่งเอาดอกว่าผู้ใดเหมาะสมกับอ่าการแสดงอิหยังจั่งใดเนาะพวกโชว์พวกหยังคือกันเดี๋ยวเราไปอยู่เพิ่นก็สิเบิ่งทีมโชว์โดยเฉพาะครูโบลิ่งนะครับครูโบลิ่งก็ถือว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดงานร่วมกับเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องตั้งแต่อยู่ศิลปินผู้ไทยเด้ครูโบลิ่งนี่
แม่น ปาด
แม่นตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่โดนแล้วนะครับเนาะตั้งแต่ฮอดพุ่นน่ะตั้งแต่
ตั้งแต่หน้าเต้น
แม่ตั้งหน้าหน้าเต้นพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดนบักคักเลย
เอ้าแสดงว่าเพิ่นก็ต้องรู้จักหน้าว่ะ
ตะกี้สนิทกับเพิ่นพอสมควรเลยเด้
อา
เคยไปร้านของเพิ่นอยู่ที่อยู่กรุงเทพผมเด้เราเปิดร้านยำร้านอิหยังนี่ล่ะ
อาครับ
อยู่กรุงเทพเคยไปพร้อมแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันห่างเหินมาโดนไหมบ่ฮู้ว่าเลาสิจำได้บ่บุเพราะว่าคนก็รู้จักเลาหลายเด้ครูโบถือว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้เบิ่ง
แม่น
ว่าความเหมาะสมบ่ว่าสิเป็นทางด้านโชว์ต่างๆอิหยังจั่งใดว่าแต่แต่ได้จับไมค์ขึ้นไปร้องเพลงก็ดีแล้วพี่น้องครับ
อีหลีครับ
นั่นล่ะ
แม่นครับ
บัดทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสิเบิ่งเอาดอกว่าเด็กคนไหนหรือว่าสมาชิกคนใดที่เหมาะสมที่จะรับบทอิหยังจั่งใดบ่แม่นหน้าที่ของเราอันนี้หน้าที่ของเราคือทำตามคำสั่งทำตามระบบที่เพิ่นวางให้นั่นล่ะแค่นั้นให้ดีที่สุดถูกต้องแล้วแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อันนี้ก็คือมันไกลเนาะไกลอีหลีคือว่าเดินทางนี่โอ้ย
อู้จากบ้านไปสำนักงานนี่
แม่น
หลับได้สิบตื่นครับเพื่อ
ฮ๊อดดี้ก็คิดว่าอยู่เด้ว่าหาเทื่อหลานไปอยู่บ้านพักไปหยังอยากไปถ่ายคอนเทนต์คอนหยังนำจั่งซี้นะครับบัดปุ้ยให้ว่าว่ามันไปกรุงเทพวะ นั่งรถไปนี่ห่วย จนว่าเมื่อยไป นั่นแหละ
ก็ดีอยู่ครับมันเป็นทางตรง
ทางตรง แต่โค้งก็มีอยู่บางโค้งแม่นโค้งหลายอยู่
ว่ามี
ก็ถือว่า
<laughs>
บ่ได้มีอิหยังอุปสรรคมากมาย แล้วความพร้อมของเฮาพวกชุดอุปกรณ์นี่หยังเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อย
ฤดูกาลนี้ถือว่าครบ
ครบจบจบ
ครับพี่น้อง
อืม พี่น้องผู้ใดที่สิ เป็น
แต่ก็แต่ก็ขาดหลายอยู่ครับขาดหลาย
กะผู้ใดสิเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกะ ฝากเบิ่งแยงหลานนำพร้อมเด้อครับเด้อ
นะครับ
ฮอดดี้ทวีศักดิ์กะ จักสิว่าจังใดอิหยัง พอซอยได้ก็สิซอย โดยเฉพาะ การชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องเนาะ เพราะว่ามันใกล้ชิดกันอยู่แล้วอันนี้บ่ได้บอกยาก แม่นบ่ย่างเขามาหาก็ก็ฮ้องบอก เนาะ นี่แหละมันสิเป็นจั่งซี้ ศิลปินหมอลำน้องๆนุ่งๆแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดก็ตามที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องๆ New Gen ฮ๊อดดี้อยากให้ บอกกัน ถ้าหวังดีถ้าฮักแพง ลูกๆเต้าๆ เขาบ่ได้มีประสบการณ์ อยากให้ถามผู้ใหญ่ เนาะ อีหยังจังใดต้องแบบใดจังใดต้องมีโค้ช ถ้าบ่มีโค้ชสเปะสปะแน่นอนครับ งุ่มๆเศร้าๆแน่นอน นี่แหละมันเป็นเรื่องปกติคืออย่างนักกีฬานั่นแหละ เป็นหยังคือต้องมีโค้ชเนาะ อย่าเข้าใจเอาเองเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือกันเด้ อย่าเข้าใจเอาเองเด้หมู่เจ้าห่างเทื่อบ่แม่น บ่ได้อยู่ในสายงานนี่ก็บ่ย่อมบ่รู้จักอยู่แล้วว่ามันเป็นจั่งใด บางคนเบิ่งแต่ผ่านโซเชียลซื่อเฮ็ดจั่งซั้นแม่ล่ะเฮ็ดจั่งซี้แม่ล่ะหาลางเทื่อบ่ถูกเนาะ เฮ็ดงานกับคนหลายๆคนหลายๆความคิดเพราะฉะนั้นแล้ว มันจำเป็นอย่างมากที่ต้อง คนที่รู้อีหลีเท่านั้นถึงสิเข้าใจเนาะครับเนาะเพื่อความถูกต้องเพื่อความยั่งยืน ให้เด็กน้อยเฮาได้เดินไปในทางที่มันถูกมันต้อง
ครับ
นี่ เอาเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มสู้ๆเดี๋ยวเรามาค่อยเบิ่งค่อยติดตามนะครับจากนี้ไป ก่อนสิฮอดเปิดวงสิเป็นจั่งใดก็ไปติดตามน้องได้ที่อยู่ไสเกาะติดตามได้ทางใดเนี่ย
Facebook หลักๆก็จะเป็น Facebook ฟิล์มณัฐพลครับพี่น้องแล้วก็
ครับ
จะมีแฟนเพจ
อืม
เพจ Facebook ฟิล์มณัฐพลแฟนเพจครับแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้จะสร้างช่อง YouTube ครับคิดว่าเขาก่อนเขาบ้านคักจะเปิดช่อง
ครับ
YouTube กับ
ครับ
ฟิล์มณัฐพล Official ครับผม
Official เดี๋ยวรอติดตามน้องแล้วกันนะครับฮ๊อดดี้ก็สิเปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง
ชื่อว่า
ว่าท่านเปิด <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ครับ